ค่ะ สวัสดีค่ะ นักศึกษา วันนี้ก็จะเป็น PowerPoint นะคะนำเสนอ บทที่แปดนะคะ เรื่องรากปฐมฐาน และดัชนี สำหรับหัวข้อแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอันดับของจำนวนเต็ม modulo n นะคะก่อนอื่นเรามาดูนิยาม บทนิยาม แปดจุดหนึ่ง บอกว่าให้ n มากกว่าหนึ่งและหรมของ a กับ n เท่ากับหนึ่ง ดังนั้นอันดับของ a modulo n ก็คือ จำนวนเต็มบวก k ที่น้อยที่สุด ซึ่ง ทำให้ a ยกกำลัง k สมภาคกับหนึ่ง modulo n นะคะ ซึ่งเราเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้เขียนแทน ต่อไปก็จะเป็นซึ่งสัญลักษณ์นี้นะคะนี่นะคะ สัญลักษณ์นี้ เกาเป็นผู้ได้เป็นผู้นำเสนอสัญลักษณ์ นี้ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อย และก็สัญลักษณ์นี้ก็นิยมใช้กันมา จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ แปดจุดหนึ่ง เขาบอกว่าจงหาอันดับของ สอง modulo n นะ ถ้าเราจะดูเนี่ยนะในที่นี้สองนี้ในที่นี้ถ้าเราเปรียบเทียบกับนิยามแล้วนะคะ นิยามสองในที่นี้ก็คือเอ่อ a นะคะอันนี้ก็คือ a ส่วนเจ็ดนี่ก็คือ n นะคะเจ็ดนี่คือคือ n เพราะฉะนั้นจงหาอันดับของ สอง modulo เจ็ดก็คือหาอันดับของถ้าเราจะเขียนสัญลักษณ์ก็คือหาอันดับของ สอง modulo เจ็ด นะคะสอง modulo เจ็ด modulo เจ็ด คราวนี้เรามาดูว่า เราก็ต้องหาอันดับนะคะเพราะฉะนั้นอันดับก็คือก็จะต้องหาจำนวนเต็มบวก k นะจะต้องหาจำนวนเต็มบวก k ที่น้อยที่สุด นะที่ทำให้ นะ a ยกกำลัง k สมภาคกับหนึ่ง modulo n นะคะ จำนวนเต็มบวกนิดเพราะฉะนั้นเราก็มาดู เพราะฉะนั้น a a ยกกำลัง k เราจะต้องหาจำนวนเต็มบวก k นะคะจำนวนเต็มบวก k ก็ต้องหาจำนวน เต็มบวก k k ที่ทำให้ a ยกกำลัง k นะคะ a ยกกำลัง k สมภาคกับ หนึ่ง มอดูโล n เพราะฉะนั้นก็คือต้องหาจำนวนเต็มบวก k นะคะ ที่ทำให้ a ยกกำลัง k เนี่ย แล้วสมภาคกับหนึ่งโทษทีนะคะ a ในที่นี้ของเราก็จะเป็น สอง ยกกำลังนะสองยกกำลัง k สมภาคกับหนึ่ง modulo n ในที่นี้ก็คือ modulo เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้น k k เป็นอะไรได้บ้างนะคะ k ก็จะเป็น k ของเรานะก็จะเป็นอะไรได้บ้างคะ k ก็จะเป็น จำนวนเต็มบวกอ่ะเป็นหนึ่งเป็นสอง นะเป็นสามไปเรื่อยๆนะ นะ ที่ทำให้สองยกกำลัง k สมภาคกับหนึ่ง modulo เจ็ด อ่าสองยกกำลัง k เพราะฉะนั้น k เป็นหนึ่ง ถ้า k เป็นหนึ่งนะคะถ้า k เป็นหนึ่งก็จะได้สองยกกำลัง อ่าถ้า k เท่ากับหนึ่งนะคะ k เท่ากับหนึ่ง ก็ เราก็จะหาว่าสองยกกำลัง สองยกกำลังหนึ่ง นะถ้า k k เท่ากับสองตัวนี้ก็จะเป็นสองยกกำลังสอง k เท่ากับสาม เท่ากับสองยกกำลังสาม เราก็หาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ว่า ตัวไหนนะสองยกกำลังเท่าไหร่ที่สมภาคกับหนึ่ง แล้ว สมภาคกับหนึ่ง modulo เจ็ด ค่ะสมภาคกับหนึ่ง modulo เจ็ด อ่ะคราวนี้เรามาดู อ่า อ่าคราวนี้เรามาดูนะคะก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมี อ้าวนะคะ ก็คือหาค่า k ซึ่งสองยกกำลัง k สมภาคกับหนึ่ง modulo เจ็ดได้ดังนี้ เมื่อกี้เราก็แทนถ้าเราให้ k เป็นหนึ่งถูกไหมคะ ในที่นี้สองยกกำลังหนึ่งก็คือ k k เท่ากับหนึ่ง คราวนี้มาดูสองยกกำลังหนึ่ง สมภาคกับสอง modulo เจ็ดนะ แต่เราต้องการให้มันสมภาคกับหนึ่ง นะหนึ่ง modulo เจ็ด งั้นสองยกกำลังหนึ่งก็ไม่ใช่อันดับละ อ่า อันนี้ลองเช็คดูซิสองยกกำลังหนึ่งก็คือสองถูกไหมคะสอง สองลบด้วยสองก็คือศูนย์แล้วเป็นไงคะ หารด้วยเจ็ดลงตัวนะอ่ะต่อไป ถ้า k เป็น k เป็นสอง นะ k เป็นสอง นะคะอันนี้ก็คือ k เท่ากับ ขอโทษทีนะคะ อ่า อันนี้ k k เท่ากับสอง อ่าเพราะฉะนั้นถ้า k เป็นสอง ก็จะได้ สองยกกำลังสองนะ สองยกกำลังสองสมภาคกับสี่มอดูโลเจ็ดแต่ก็ยังไม่ใช่หนึ่งอยู่ดี นะคะเราต้องการให้มันเป็นหนึ่ง นะ สมภาคจริงหรือเปล่าจริงก็คือสี่ สองยกกำลังสองคือสี่ สี่ลบด้วยสี่ เท่ากับศูนย์ ซึ่งหารด้วยเจ็ดลงตัว นะคะ อ่ะต่อไปถ้าเป็น k เป็น ตัวต่อไปนะคะ k เป็นสาม นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ k เป็นสาม k นะคะโทษที k เท่ากับสาม นะคะ อันนี้คือ k เท่ากับสาม ก็จะได้สองยกกำลังสาม นี้สองยกกำลังสาม สมภาคกับ สองยกกำลังสามคืออะไรสองยกกำลังสามก็คือแปด แปดลบด้วยหนึ่ง เท่ากับเจ็ดแล้วหารด้วยเจ็ดลงตัวไหม หารด้วยเจ็ดลงตัวอ่า ก็จะได้ว่าสองยกกำลังสามสมภาคกับหนึ่งมอดูโลเจ็ด นะคะ อ่าที่จริงเราก็ไม่ต้องหาต่อก็ได้นะแต่ถ้า ถ้าเราหาต่อนะคะเพราะว่าเราพบแล้วว่าเป็น ค่า k ที่น้อยที่สุดนะ เราก็พบแล้วว่าเป็นค่า k ที่น้อยที่สุด นะ k ที่น้อยที่สุดนะลองดูซิเป็นค่า ถ้าเราหาต่อ k เป็น k เป็นสามนะเป็นสามไปแล้ว k เป็นสี่ นะ k เป็นสี่ ก็จะสมภาคกับสองมอดูโลเจ็ด อ่าลองลอง ทวนนะคะลองทวนดูก็ได้สองยกกำลังสี่ก็เป็นเท่าไหร่คะสิบหกนะอันนี้ k เท่ากับ k เท่ากับสี่นะคะ k เท่าสี่ สองยกกำลังสี่ก็เท่ากับสิบหก เนาะ สิบหกลบด้วยสองเท่ากับสิบสี่ หารด้วยเจ็ดลงตัวแต่เราไม่ต้องการอันนี้มันเป็นสองมันยังไม่เป็นหนึ่งนะคะ นี่ตัวอย่างที่นำเสนอมา สองยกกำลังห้าล่ะ สองยกกำลังห้านี่ก็คือ k เป็น k เท่ากับ ห้านะคะ k เท่ากับห้า สองยกกำลังห้าก็คือ เท่าไหร่คะคือ สามสิบสองใช่ไหมสามสิบสองลบด้วยสี่ ซึ่งเท่ากับ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดหารด้วยเจ็ดลงตัวไหมหารด้วยเจ็ดลงตัวได้รับเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดถูกไหมคะ ได้รับสี่ อ่าต่อไปก็ยังไม่ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะอ่าเนี่ยสี่ อ่า ต่อไปสองยกกำลังหกนะคะเราในที่นี้ก็คือ k เท่ากับ k เท่ากับหกนะคะ ซึ่งสองยกกำลังหกก็คือเท่าไหร่คะคือหกสิบสี่ หกสิบสี่ลบด้วยหนึ่ง ลบด้วยหนึ่ง แล้วก็เท่ากับหกสิบสาม หารด้วยเจ็ด นะคะ เจ็ดเท่าไหร่เก้า เจ็ด หก สามได้รับเก้า นี้จะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยได้รับหนึ่งเหมือนกัน นะคะได้รับหนึ่ง นะได้รับหนึ่ง เมื่อ k เป็นหกกับ k เป็น สาม ตรงนี้ก็จะเป็นสมภาคกับหนึ่ง modulo modulo เจ็ดแต่ นะ k เนี่ยนะอันดับก็คือเราจะพิจารณาค่า k ที่น้อยที่สุดเพราะฉะนั้น k ที่น้อยที่สุดนะคะก็คือสามเพราะฉะนั้นในที่นี้เราก็เลย ได้ว่า อันดับนะคะ สามเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดก็จะ ซึ่งทำให้เออซึ่งสองยกกำลังสามเนี่ยสมภาคกันหนึ่ง modulo เจ็ด ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า อันดับของสอง modulo เจ็ดก็คือสามนั่นเองนะคะคือสาม อ่ะคราวนี้ <coughs> ต่อไปนะคะ ข้อสองเขาบอกว่าให้หาอันดับของสาม modulo ห้า สาม modulo ห้าก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นในที่นี้สามนี่สามก็คือ a ถูกไหมคะแล้วก็ห้านี่ก็คือ n อันดับก็คือจะต้องหาหา k เราจะต้องหา k จะต้องหา k ที่จำนวนเต็มบวก k เนี่ย k ซึ่งมากกว่าศูนย์ และไอ้มากกว่าศูนย์นะคะ แล้วก็ก็คือหนึ่ง สอง สามไปนั่นแหละนะคะซึ่ง ทำให้สองยกกำลัง a ยกกำลัง k ก็คือสาม ยกกำลัง k เป็นไงคะสมภาคกับหนึ่ง modulo ห้า นะคะหนึ่ง modulo ห้า เพราะฉะนั้น k ของเราก็จะเป็น k เป็นอะไรได้บ้าง เป็นหนึ่ง เป็นสอง เป็นสาม ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า คราวนี้ ก็ต้องมาดู อ่า ตัวอย่างต่อไปนะคะ นะ งั้นก็ k อ่า สามยกกำลังหนึ่ง อ่า ในที่นี้ k ขอโทษทีค่ะ ในที่นี้ k เท่ากับ อ่า นะคะ สามยกกำลังหนึ่ง อ่า อันนี้ก็คือ k เท่ากับหนึ่ง นะคะ k ยกกำลังหนึ่ง เอ่อ ก็จะได้เป็นสามยกกำลังหนึ่ง สามยกกำลังหนึ่ง สมภาคกับ สาม modulo ห้า นะ อันนี้ยังไม่ใช่เป็นอันดับ เพราะว่าตรงนี้ยังเป็นสาม นะคะ อันนี้ก็คือสาม ลบด้วยสาม เท่ากับ ศูนย์ ถูกไหม หารด้วยห้าลงตัว โอเคนะคะ ต่อไป ถ้า k เป็นสอง นะ k เป็นสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ว่า k เท่ากับสองนะคะ k เท่ากับสอง ดังนั้นสามยกกำลังสอง สามยกกำลังสองก็คือสาม สามเป็นเก้า เก้าลบด้วยสี่ก็เท่ากับห้า ซึ่งหารด้วยห้าลงตัว นะคะ ซึ่งหารในห้าลงตัวได้รับได้ได้รับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ใช่อันดับ เพราะว่าเราต้องการให้ตรง ตรงเนี้ย เป็นหนึ่ง นะคะ เป็นหนึ่งก็ยังไม่ใช่ นะคะ อ่า ต่อไป อ่า ถ้าเป็น k เป็นสาม เป็น เป็นสาม เป็นสี่ อ่า อันนี้ยกตัวอย่างมานะคะ อ่า อันนี้ก็จะมีเป็น อ่า นะคะ อ่า อันนี้ เอามาให้หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้า k เป็นสาม นะ k เป็นสาม ตรงนี้ อ่า k เท่ากับสาม อันนี้ก็จะได้เป็น สามยกกำลังสาม สามยกกำลังสามก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เขาบอกลบด้วยสอง เท่ากับยี่สิบห้า ก็หารด้วย ห้าลงตัวเนาะ หารด้วยห้าลงตัว แต่ก็ยังไม่ใช่อีก เราต้องการตรงนี้เป็นหนึ่ง นะคะ เป็นหนึ่ง อ่า ต่อไปถ้า k เป็นสี่ ถ้าอย่างนี้ อันนี้ k เป็นสี่ เราก็จะได้ว่า สามยกกำลังสี่ สาม สามเป็นเก้า เก้า เก้า เท่าไหร่คะ อ่า แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด อ้าว เขาบอกว่า ถ้าเอาหนึ่งมาลบออกก็เหลือแปดสิบ หารด้วยห้าลงตัวไหมหารด้วยห้าลงตัว อ่า นะคะ ได้รับสิบหกใช่ไหมคะอ่าจริงๆเราก็เจอแล้วว่าตรงเนี้ยตรงนี้เป็นหนึ่ง อันนี้มีถ้าเราไม่หาต่อนะถ้าเราไม่หาต่อนะคะ หรืออ่า แต่ถ้าหาต่อก็จะเป็นอันนี้ก็ เค ห้า อ่า เค ห้า สามยกกำลังห้า ได้เท่าไหร่คะสองร้อย สองร้อยสี่สิบสาม สองร้อยสี่สิบสาม ลบด้วยสามเท่ากับสองร้อยสี่สิบ หารด้วยห้าลงตัวนะหารด้วยห้าลงตัวแต่ ไม่ใช่ตรงนี้ต้องเป็นหนึ่งที่เราต้องการนะคะ อ่า เค เท่ากับหก อ่า สามสิบหก เอ่อหกเอ้ยสามยกกำลังหกได้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ลบด้วยสี่ก็เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เจ็ดร้อยยี่สิบห้าหารด้วยห้าลงตัวไหมหารด้วยห้าลงตัว ได้รับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่หนึ่ง นะคะ อันนี้มีอีกไหมอ่าถ้าสามยกกำลัง เจ็ดล่ะ สามยกกำลังเจ็ดก็เหมือนกันนะคะก็จะได้ k ตรงนี้ นะคะ k เป็น เจ็ด นะ อันนี้เรามาดูสามยกกำลังเจ็ด นะได้เท่าไหร่ สองพัน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วลบด้วยสอง ได้เท่ากับ สองพัน หนึ่งร้อย แปดสิบห้า หารด้วย ห้าลงตัว นะคะ ได้ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดแต่ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่หนึ่ง นะอันนี้ลองดูอีกสักอันสิสามยกกำลังแปดอ่าสามยกกำลังแปดก็เหมือนกันนะคะ โอเค เค ตรงนี้ก็ เค เท่ากับ แปดนะสามยกกำลังแปด เค เท่ากับแปด สามยกกำลังแปดได้เท่าไหร่ได้ สามพัน เอ่อได้หกพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วลบด้วยหนึ่งนะ ลบด้วยหนึ่ง ก็ได้เท่ากับ หกพันห้าร้อย หกสิบ ซึ่ง หารด้วย ห้าลงตัว ซึ่งห้าหาร หกพัน ห้าร้อยหกสิบ ลงตัว นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหนึ่ง แต่ นะ อันดับนะคะอันดับของสาม modulo ห้าเนี่ยก็จะเท่ากับค่า k ค่า k ที่ทำให้สามยกกำลัง k สมภาคกันหนึ่ง modulo ห้าและค่า k นั้นจะต้องเป็นค่า k ที่น้อยที่สุด นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมี ค่า k อยู่ สองค่าถูกไหมคะค่า k อยู่สองค่าก็คือเมื่อ k อ่านี่ เมื่อ k เท่ากับสี่นะคะกับเมื่อ k เท่ากับแปด แต่เราเลือกเอาค่าน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า นะ ค่า k ที่น้อยที่สุดก็คือสี่เป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดนะซึ่งสามยกกำลังสี่สมภาคกับหนึ่ง modulo ห้าเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า อันดับของสาม modulo ห้าก็คือสี่ นะคะก็คือสี่ มาดูอีกตัวอย่างถัดไปนะคะ อันที่สามข้อที่สามของตัวอย่าง แปดจุดหนึ่ง จงหาอันดับของ สอง modulo เก้านะก็เหมือนกันในที่นี้ก็คือ สองนี่ก็คือ a เก้านี่ก็คือ n นะเพราะฉะนั้นเราก็จะหาอันดับ อันดับของ สอง modulo เก้า ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะสอง modulo เก้าเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกันเราก็หาค่า k หา k ตั้งแต่หนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่ ค่า k นะ เราหาค่า k k เป็นอะไรได้บ้าง k เป็น หนึ่ง นะคะ k หนึ่ง สอง สามไป นะ เราหาค่า k ที่น้อยที่สุดที่ทำให้ สองยกกำลัง k สมภาคกับหนึ่ง modulo เก้า นะคะ สมภาคกับหนึ่ง modulo เก้า งั้น เราก็ดูนะคะ ก็สองยกกำลังหนึ่ง ใช่ไหมแต่สองยกกำลังหนึ่งสมภาคกับสอง modulo เก้า k ในที่นี้ก็คือหนึ่ง นะคะ k ในที่นี้ก็คือหนึ่ง นะอันนี้คือ k แต่ตรงนี้ ยังไม่เป็นหนึ่งแฟนก็ไม่ได้เราก็หาต่อไป สองยกกำลังสอง อ่าก็ k เป็น สองใช่ไหมคะ k เป็นสองแต่ตรงนี้ก็ยังไม่เป็นหนึ่งนะคะต่อไป สองยกกำลัง สามนะคะ k ก็เป็น k ก็เป็นสามแต่ตรงนี้ไม่เป็นหนึ่งนะคะ อย่างต่อไป ก็สองยกกำลังสี่ลองดูซิสองยกกำลังสี่ k เป็น สี่ ก็ตรงนี้เป็นเจ็ดก็ยังไม่ใช่นะคะ ต่อไปสองยกกำลังห้า นะสองยกกำลังห้า นะ k เป็นห้าแต่ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ก็ยังเป็นห้า ต่อไป สองยกกำลังหกอ่ะคราวนี้เรามาดูสองยกกำลังหก สองยกกำลังหกนี้ก็คือ อ่าเนี่ยสมภาคนะคะ สองยกกำลังหก ก็เท่ากับ หกสิบสี่นะคะ สองยกกำลังหกเนี่ย อ่าตัวนี้คือ k นะคือ k อันนี้คือ k k เท่ากับหก k เท่ากับหก สองยกกำลังหกก็คือหกสิบสี่ หกสิบสี่ อ่าลบด้วยหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะหกสิบสามใช่ไหมหกสิบสามหารด้วยเก้าลงตัวด้วย อ่าเพราะฉะนั้นเราพบแล้วว่าค่า k เท่ากับหกเนี่ยเป็นค่าที่เป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดนะ โดยที่สองยกกำลังหกเนี่ยสมภาคกันหนึ่งมอดูโลเก้านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า หกเป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดนะ ซึ่งสองยกกำลังหกสมภาคกันหนึ่งมอดูโลเก้าดังนั้น นะคะอันดับของสองมอดูโลเก้าก็คือหกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการหาอันดับ ของจำนวนเต็มนะคะ ตอนที่หนึ่ง